สวัสดีครับผมวรายุทธ กล่อมนาคครับอายุ32ปีครับตำแหน่งศูนย์หน้าก็รู้สึกดีใจนะครับที่แบบว่าได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ทีมที่ แบบ เป็นมีความเป็นมืออาชีพมีแบบหลายๆอย่างเพียบพร้อมครับมันก็เป็นความท้าทายใหม่ของผมอีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ติดตามเพราะว่าผมก็มีเพื่อนอยู่ทีมนี้แล้วก็ผมก็เคยเจอกับ ชัยนาทในหลายๆครั้งตั้งแต่สมัยนู่นดิวิชั่น2ที่แรกๆเลยผมก็เคยเจอแล้วแบบก็เป็นทีมที่ว่าพัฒนามาเรื่อยๆผมก็มีติดตามเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ในทีมนี้ตลอดเหมือนกันครับความคิดที่ผมสัมผัสมาที่มาอยู่2เดือนสำหรับตัวผมที่ได้มาสัมผัสจริงคือมีความเป็นมืออาชีพในทุกๆด้าน แล้วก็ ให้โอกาส สำหรับทุกๆคนได้มีโอกาสแสดงฝีมือ ในสนามที่ผมสัมผัสแล้วผมได้เห็นมาครับ แต่ ถ้าแต่เด็กเลยผมเมื่อก่อนผมเป็นผู้รักษาประตูตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ มีช่วงครั้งหนึ่งได้มามีโอกาสแบบมี จนถึงประมาณอายุ15ช่วงเป็นหัวเรียวต่อที่จะเข้ามัธยม ผมได้แบบอยู่ดีก็ไม่รู้คิดยังไงไปคัดศูนย์หน้าที่โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพแล้วก็ได้ ติด มีคัด ก็หลายร้อยคนอยู่แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คัดติดเข้ามาแล้วก็จากนั้นก็เริ่มเล่นศูนย์หน้ามาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ ถ้าแรกอันดับแรกเลยคือผมเล่นบางกอกบาโวที่สมัยเมื่อก่อนนู้นเลยที่เขาเหมือนยังเป็น เพิ่งตัดมาเป็นโปรเฟสชั่นลีกแล้วผมก็ มาเล่น JW รังสิตมหาวิทยาลัยรังสิต บางกอก FC แพร่ยูไนเต็ดลำปาง หนองบัวลำพูนแอร์ฟอร์ส สมุทรสงครามแล้วก็ก่อนมานี่ก็อยู่สมุทรสาครไทยยูเนียนครับ ก่อนมาชัยนาท ต้นแบบมันก็เป็นอยู่สมัยเมื่อก่อนผมก็ชอบดูสไตล์พวกเป็นสไตล์ที่เกี่ยวกับผมคือศูนย์หน้าที่เข้าฮอตเก่งๆอะไร เมื่อก่อนผมเป็นเชียร์แมนยูอยู่แล้วผมก็ชอบดูพวก เมื่อก่อนลุสนิสลอยพวก เวลูนี่อะไรครับประมาณพวกนี้ครับนิเวท่าเวบาตอฟที่แบบ ดูบ่อยๆเขาเป็นสไตล์แบบเพราะเราสไตล์พวก บอลเข้าฮอตเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับเพื่อนดีครับเป็นมีการต้อนรับที่ดีแล้วแบบว่าก็ปรับตัวได้ไม่ยากเพราะก็มีคนที่รู้จักอยู่แล้วด้วยแล้วก็น้องๆที่นี่เขาก็ให้การต้อนรับที่ดีคุยเล่นสนุกดีก็เลยทำให้บรรยากาศทีมซ้อมสนุกสนานครับปรับตัวได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ผมก็จะถ้าจริงๆก็คืออยากทำงานให้ดีที่สุดเพราะดูในตารางชัยนาทก็ยังมีโอกาสที่สามารถจะ เข้าในโควต้าเขาเรียกเพย์ออฟเพื่อที่จะขึ้นไทยลีกได้ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ ช่วย ให้เข้าไปใน ให้เอาขึ้นไทยลีกอะครับถึงบางทีอาจจะ เกินนั้นคืออาจจะขึ้นเลยก็ได้เพราะว่า อันดับ ที่หนึ่งอาจจะห่างแต่ว่าอันดับสองผมว่าไม่ห่างเท่าไหร่มันมีความเป็นไปได้หมดด้วยศักยภาพผู้เล่นที่มีอยู่แล้วแล้วก็ที่เสริมเข้ามาใหม่ผมว่าน่าจะเป็นไปได้ครับฝากถึงแฟนบอลชัยนาททุกคนนะครับเพราะทีมเรายังมีลุ้นแล้วก็ขอให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลของจังหวัดนี้ให้เพื่อจังหวัดนี้เป็นประสบความสำเร็จในขึ้นไทยลีกหนึ่งให้ได้ครับ ครับ